ประวัติมฆมานพหรือพระอินทร์ตอนที่ 3 หลังจาก พระราชาได้รับ การกราบทูลจากผู้ใหญ่บ้านแล้ว ลำดับนั้นพระราชาจึงดำริว่า ผู้ใหญ่บ้านนี้ร้องเรียนเราอย่างมากมาย จึงทรงเชื่อแล้วให้ กองกำลังแล้วส่งไปว่า ถ้าอย่างนั้นเธอนั่นแหละ จง ไปจับโจรเหล่านั้นมา ผู้ใหญ่บ้านได้ทีก็พากองกำลังไปล้อมจับโจรเหล่านั้น ผู้ทำงานในป่าตลอดวัน รับประทานอาหารเย็นแล้วก็นั่งกลางหมู่บ้านปรึกษากันว่า พวกนี้ เราทั้งหลาย จะทำงานอะไร จะปรับทางไหนให้เสมอ จะ ขุดสระโบกขรณีหรือสร้างสะพาน แล้วจึงประกาศว่า ท่านทั้งหลายอย่าขยับ นี้เป็นบรมราชโองการ แล้วก็ มัดจูงไป ที่นั้นหญิงทั้งหลายของ คนทั้ง33คน ก็คือหญิงผู้เป็นภรรยานะ ได้สดับว่าได้ยินว่าพวกสามี ถูกผู้ใหญ่บ้านกล่าวหาว่าเป็นโจร ผู้ปราบพระราชาให้พ่ายแพ้ แล้ว มัดนำออกไปจึงพูดขึ้นว่าชนเหล่านี้ เป็นคนโกงมาช้านานแล้ว พากันพูดกันว่า พวกเราจะทำกรรมที่เป็นบุญ แล้วก็ พากันไปป่า ทุกๆวัน การงานทุกอย่างเสื่อมเสียแล้ว กิจอะไรอะไรในเรือนก็ไม่เจริญก้าวหน้า ท่านทั้งหลาย มัดพวกเขาให้ดี ควบคุมไปให้ดีนะ แม้นผู้ใหญ่บ้าน ก็นำคนทั้ง33คน ไปแสดงต่อพระพักตร์ของพระราชา พระราชายังไม่ได้สอบสวนก็ตัดรับสั่งว่าท่านทั้งหลายจงให้ช้างเหยียบ เมื่อคน33คนนั้น กำลังถูก ควบคุมตัวไป มฆมานพก็บอกแก่สหายทั้ง32คนว่า ท่านผู้เจริญ ท่านทั้งหลายสามารถ จะทำตามคำของข้าพเจ้าไหม ชนทั้ง33คนนอกนี้ก็บอกว่า เราทั้งหลายเมื่อทำตามคำของท่าน นั่นแหละจึงประสบภัยนี้ แม้เมื่อเป็นเช่นนั้นเราทั้งหลายก็ยังจะ ทำตามคำของท่าน ว่ามาเลยเพื่อน ท่านเราทั้งหลายจะทำอะไรกัน มฆมานพ ก็ขอบอกขอบใจแล้วก็พูดขึ้นว่า มาเถิดท่านผู้เจริญทั้งหลาย ธรรมดาภัยนี้มีประจำแก่ผู้ท่องเที่ยวไปในวัฏฏะ ก็ ท่านทั้งหลายเป็นโจรหรือ ชน ทั้ง32คนนอกนี้ก็บอกว่า เราทั้งหลายไม่ได้เป็นโจร มฆมานพก็พูด ขึ้นว่า ธรรมดาว่าการกระทำสัจจะนะเป็นที่พึ่งแก่ สัตว์โลก นี้ได้เพราะฉะนั้น พวกท่านแม้ทั้งหมดจงทำ พูดความจริงว่า ถ้าเราทั้งหลายทั้งหมดเป็นโจร ขอให้ช้างจงเหยียบ ถ้าเราทั้งหลายไม่ได้เป็นโจรขอให้ช้างจงอย่าเหยียบ ทุกคนพาตั้งสัจจะอธิษฐานกันดังนี้ โจรไม่สามารถแม้จะเข้ามาใกล้ได้ ร้องพางหนีไปพาง ควานช้างทั้งหลายแม้จะใช้เหล็กแหลมๆ หอกซัดและขอสับอยู่ก็ไม่สามารถ ผ่า ช้างเข้าไปได้ จึงกราบทูลพระราชาว่า ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่สามารถ พาช้างเข้าไปได้ พระราชาตรัสว่าถ้าอย่างนั้นท่านทั้งหลายจงใช้เสื่อลังแผ่นขลุม ไว้ ข้างบนพวกมันแล้วให้ช้างเหยียบเถิด เมื่อควานช้างเหล่านั้นขลุมเสื่อลำแพนไว้ข้างบนแล้ว ช้างกลับส่งเสียงร้องดังเป็นสองเท่า ผาง วิ่งหนีไป พระราชาได้สดับดังนี้จึงรับสั่ง เรียกผู้ใหญ่บ้านมา ซึ่งทำการยุแย่มาตรัสถามว่า ผู้ใหญ่บ้าน ช้างไม่ยอมเหยียบ ผู้ใหญ่บ้านก็กราบทูลว่า ขอเดชะพระเจ้าค่ะ มานพผู้เป็นหัวหน้าย่อมรู้มนต์ นั่นเป็นอานุภาพของมนต์นั่นเอง พระราชารับสั่งให้เรียกมานพผู้เป็นหัวหน้ามาแล้วตรัสถามว่า ได้ยินว่าเจ้ามีมนต์อยู่หรือ มฆมานพก็ทูลว่า ข้าแต่สมมุติเทพข้าพระองค์ไม่มีบุญ ไม่มีมนต์อะไรหรอก แต่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ทำการ ทำสัจจะว่า ถ้า เราทั้งหลายทั้งหมดเป็นโจรของพระราชา ขอให้ช้างจงเหยียบ ถ้าเราทั้งหลายไม่ได้เป็นโจร ขอให้ช้างจงอย่าเหยียบ นั้นเป็นอานุภาพแห่งการทำสัจจะของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระราชาตรัสถามว่าพ่อ ก็เธอทั้งหลายทำงานอะไรหรือ มฆมานพก็กราบทูลว่า ข้าพระองค์ทั้งหลายช่วยกันปรับทางที่ขรุขระให้เสมอ สร้างศาลาไว้ที่ทางใหญ่สี่แพร่ง ขุดสระโบกขรณีสร้างสะพานไว้ ข้าพระองค์ทั้งหลายเที่ยวสร้างกรรมที่เป็นบุญเห็นปานนี้พระเจ้าค่ะ พระราชาตรัสถามว่าผู้ใหญ่บ้านนี้ยุแย่เธอทั้งหลายเพื่ออะไรกัน มฆมานพก็กราบทูลว่าเวลาที่ข้าพระองค์ทั้งหลายประมาทแล้ว เขา ย่อมได้สิ่งนี้และสิ่งนี้ แต่ในเวลาที่ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ประมาท เขาย่อมไม่ได้สิ่งนั้นโดยเหตุนี้เขาจึงยุแย่ พระราชาตรัสว่า ธรรมดาว่าช้างนี้เป็นสัตว์เดรัจฉานแท้ๆแต่ช้างนั้นยังรู้คุณของเธอทั้งหลาย เราแม้เป็นมนุษย์กลับไม่รู้ จ้า เราขอยกหมู่บ้านที่เธอทั้งหลายอาศัยอยู่ ให้เป็นหมู่บ้านปลอดภาษี ที่ใครๆจะมาเก็บไม่ได้อีกแก่เธอทั้งหลายเท่านั้น แม้ช้างตัวนี้ก็จงเป็นของเธอทั้งหลายเหมือนกัน แม้ผู้ใหญ่บ้านผู้ทำการยุแย่ จงเป็นทาสของเธอทั้งหลายเท่านั้นตั้งแต่บัดนี้ไป เธอทั้งหลายจงทำบุญแม้เพื่อเราด้วย แล้วทรงพระราชทานทรัพย์ให้แล้ว ทรงปล่อยชนทั้ง33คน ให้เป็นอิสรภาพ ขอจบประวัติของมฆมานพหรือประวัติพระอินทร์ตอนที่ 3แต่เพียงเท่านี้ โปรดติดตามตอนที่ 4ต่อไป